สวัสดีท่านผู้ชมที่น่าฮักทุกท่านนะครับ มีใผมักหรือว่าชอบทานเมนูนี้พ่อง เมนูนี้คนเหนือก็จะเรียกว่าแกงเห็ดลม หรือว่าแกงเห็ดขอนใส่จิ๊นแห้ง และก็ใส่บ่าถั่วกับผักเผ็ดลงไปตวย มันตึงเด้าลิ้นแดบๆ กำแล้วเน่อ ใผตี้ยังบ่เกยหัน หรือว่าบ่เคยกิ๋น เข้าไปดูวิธีทำกั๋นเลยนะครับ พอได้เห็ดมาแล้ว เฮาก็จะเอามาฉีกหื้อมันเป๋นติ้นเป๋นต่อน มอกปอแฮปอดีนะครับ บ่ต้องเอาใหญ่ปะล้ำปะเหลือ ส่วนผักชนิดนี้คนเหนือก็จะเรียกว่าผักเผ็ด เวลากิ๋นนี่นะครับ มันตึงเด้าลิ้นแดบๆ กำแล้ว บ่แน่ใจ๋ว่าผักชนิดนี้จะมีแต่ภาคเหนือก่อนะครับ วันนี้เฮาก็จะมาแก๋งใส่จิ๊นแห้ง จิ๊นแห้งนี่ก็คือจิ๊นหมู และก็ใส่บ่าถั่วลงไปตวยแหสักหน้อย จริงๆ แล้วมันจะต้องใจ๊ถั่วแขกนะครับ ก็ลืมกึ๊ดไป ก่อนตี้จะไปแก๋ง เฮาจะมาต๋ำน้ำพริกกั๋นก่อน ใส่พริกแห้งลงไปก่อน ต๋ามด้วยเกลือ แล้วก็ต๋ำนะครับ ต๋ำหื้อมันละเอียดละเอียด พอละเอียดแล้วก็ใส่หอมขาว หรือว่ากระเทียม หอมแดง และก็ต๋ำหื้อมันละเอียด พอละเอียดแล้วก็ใส่กะปิ แล้วก็ต๋ำแหมกำนะครับ ต๋ำหื้อมันเข้าเป๋นเนื้อเดียวกั๋น น้ำพริกแก๋งก็ต๋ำง่ายๆ บ่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ ใผบ่มีเวลาก็เอาไปใส่เครื่องปั่นก็ได้ พอต๋ำเสร็จหน้าต๋าก็จะออกมาประมาณนี้เลย ได้น้ำพริกแก๋งมาแล้ว เฮาก็จะมาเริ่มแก๋งกั๋นเลยนะครับ ตั้งน้ำหื้อจ๋นฮ้อน พอน้ำฮ้อนนะครับ ก็เอาน้ำพริกแก๋งตี้เฮาต๋ำไว้ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็แต้ว แต้วหรือว่าโกนนะครับ หื้อมันแตกตั๋วกับน้ำ และก็จะไปลืมน้ำล้างครกเน่อ เฮาจะต้องเอาน้ำล้างครกใส่ลงไปตวย แล้วก็รอหื้อจ๋นน้ำเดือด พอน้ำเดือดมันจะมีฟองขึ้นมา เฮาจะตักฟองขว้าง ตักขว้างแล้วก็ใส่จิ๊นแห้ง แล้วก็เห็ดลม หรือว่าเห็ดขอน ถ้าเป๋นบางตี้ หรือว่าบางภาค เปิ้นก็จะฮ้องว่าเห็ดกระด้าง แม่นก่อครับ ถ้ามันบ่แม่นอย่างใดก็ขอสุมาอภัยกั๋นตวยเน่อ มีภาคไหน จังหวัดไหน ตี้ฮ้องอย่างอื่นพ่อง คอมเมนต์มาบอกกั๋นหน่อย ใส่ลงไปแล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋น เฮาจะใจ๊เวลาในก๋านแก๋งค่อนข้างตี้จะเมินหน่อยนะครับ เอาจ๋นจิ๊นแห้งกับเห็ดมันเปื่อยแล้วก็ก้อยปรุงรส พอเปื่อยแล้วก็ปรุงรสด้วยผงคอแห้งกาถ้วยแดง ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย ต๋ามด้วยรสดีแล้วก็น้ำฮา น้ำฮาก็บ่ดีใส่นักเกินไปนะครับ เพราะว่าเฮาใส่ตึงกะปิ ใส่ตึงรสดี เดี๋ยวมันจะเก็มเกินไปแล้วมันจะแก้ยาก ใส่ลงไปแล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋น แล้วก็รอหื้อจ๋นน้ำเดือดนะครับ เฮาถึงจะมาจิมว่ารสชาติจะเป๋นอย่างใด ใผมักอย่างใด ขาดอะหยังก็เติม พอได้รสชาติตี้ต้องก๋านแล้วก็ใส่บ่าถั่ว หรือว่าถั่วฝักยาว จริงๆ แล้วเฮาจะต้องใจ๊ถั่วแขกเอานะครับ มันถึงจะเปิง แต่ก็บ่เป๋นหยัง เฮาใจ๊ถั่วฝักยาวแตนก็ได้ แล้วก็ใส่ผักเผ็ด ผักชนิดนี้บ่ฮู้ว่าภาคอื่นมีเหมือนกั๋นก่อนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์มาบอกกั๋นหน่อย แล้วก็จื้ออะหยัง เวลาตี้เฮากิ๋นมันจะมีรสชาติเผ็ด แล้วก็เด้าลิ้น ถ้าแก๋งเห็ดลมเมื่อใด มันจะขาดผักเผ็ดบ่ได้แต๊ๆ ใส่ลงไปแล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋น เฮาจะใจ๊เวลาในก๋านใส่ผักนี่ประมาณสัก 1 นาทีก็ปอนะครับ ถ้าเฮาใจ๊เวลานานเกินไป มันจะทำหื้อผักมันร่าน หรือว่ามันเละ มันจะทำหื้อบ่ลำ หรือว่าไม่อร่อย เมนูนี้ก็อยากจะหื้อลองกิ๋นกั๋น เชื่อว่าหลายๆ ภาคก็คงจะมีเห็ดลม หรือว่าเห็ดขอน หรือว่าเห็ดกระด้างเหมือนกั๋น ถ้าได้ลองกิ๋นแล้วจะติดใจ๋ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วย เติมน้ำแก๋งลงไปแหสักหน่อย หน้าต๋ามันตึงน่ากิ๋นขนาด ก็จะเป๋นกับข้าวอาหารพื้นบ้าน หรือว่าอาหารเหนือ บ่ค่อยได้จะหันกั๋น เห็ดลม หรือว่าเห็ดขอน กับว่าเห็ดกระด้าง แต่ละตี้อาจจะฮ้องบ่เหมือนกั๋น ถ้าได้มาแล้วเอามาแก๋งใส่จิ๊นแห้งกับผักเผ็ด แล้วก็กิ๋นต๋อนสุกใหม่ๆ มันตึงอย่างคือ เมนูนี้ก็เซาะหากิ๋นยาก ร้านบ่มีใผทำขายนะครับ เฮาจะต้องทำกิ๋นเอง มาครับ มากิ๋นข้าวตวยกั๋น แก๋งเห็ดลมใส่จิ๊นแห้งใส่ผักเผ็ด มันตึงลำขนาด สำหรับใผตี้อยากกิ๋นเมนูนี้และทำบ่เป๋น ก็ขะใจ๋ไปเซาะซื้อเห็ดลม แล้วก็มาทำต๋ามคลิป รับรองว่าอร่อยสุดๆ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพจกั๋นตวยนะครับ ไว้เจอกั๋นคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ